ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้นะครับ ผมจะเอาฟักแม้วผัดอกไก่ใส่พริกนะครับ เปิดกระทะให้ร้อนก่อน แล้วก็เติมน้ำเปล่า พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะโขลกพริก กับกระเทียมพอหยาบนะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ พอหอมแล้วนะครับ ผมก็จะหั่นอกไก่พอคำนะครับ ผัดให้สุกก่อน พออกไก่สุกแล้วผมก็จะฟักแม้วไปหั่น หั่นแบบไหนก็ได้นะครับ ล้างยางออกก่อนนะครับ แล้วก็เติมด้วยซอสหอยนางรม ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ผัดให้สุก โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เพื่อทำให้น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือน เวลาผมทำคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ